สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พิมพิมเมลส์พามาทำนึ่งปลาทูโง่ง น้ำจิ้ม seafood สามรสนะคะ ปลาทูโง่งคือปลาทูตัวใหญ่ที่ภาษาชุมชนตะเกียบเขาเรียกกันนะคะ ก็นำปลาทูมาล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็บั้งๆๆนะคะ ก็ใส่ภาชนะที่ทนร้อนนะคะ ก็เอาผักกาดรองนิดนึงนะคะ แล้วก็โรยด้วยผงปรุงรส เกลือหรือว่าซอสหรือน้ำปลาตามชอบนะคะ เลือกเอานะคะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ตัดเป็นท่อนๆนะคะ ใช้ทั้งใบได้เลยนะคะ เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ใช้ข่านะคะ หั่นบางๆรอง หรือโรยด้านบนก็ได้นะคะ แล้วก็ผักกวางตุ้งค่ะ วางบนตัวปลาเลยนะคะ ใช้ผักอะไรก็ได้นะคะที่เราชอบกินนะคะ ก็มีผักกวางตุ้ง ผักกาดนะคะ กะหล่ำปลีนะคะที่เราใช้ เพราะว่าพอมันสุกไปแล้วน้ำของผักหวานๆนะ มันจะทำให้รสชาติของปลาอร่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็เอาลงซึ้งนึ่งเลยนะคะ นึ่งไปจนสุกนะคะ แล้วก็ดูนะคะว่าปลาสุกหรือยัง ดูที่สังเกตที่ตาปลานะคะ ตาของปลาทูจะเป็นสีขาวๆขุ่นๆนะคะ ก็คือสุกแล้วนะคะ ก็มาตำน้ำจิ้มสามรสกันเลยค่ะ ใช้พริกขี้หนู พริกแกงทั่วไปนะคะ ตำใส่กระเทียมให้ละเอียดนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำตาล บีบมะนาวค่ะ ปรุงให้ได้รสตามต้องการนะคะ สามรส เปรี้ยวหวานเค็มนั่นเองนะคะ ก็ปลาทูเราจะได้จากท่าเรือชุมชนตะเกียบนะคะ ทุกๆเช้าพวกเรือประมงเขาจะออกเรือนะ เช้าเขาจะมาขึ้นที่ท่าเรือ จะมีอาหารทะเลสดเยอะแยะค่ะ ที่ท่าเรือตะเกียบนะคะ เราก็จะได้ปลานึ่ง ปลาทูโง่งนึ่งนะคะ หน้าตาน่ากินมาก แล้วก็น้ำจิ้มสามรสตามต้องการเลยค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เราด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ Hi there, hello everyone. Just say hi to my subscribers and everybody that watching my video. Today we cooking a sea fish with the spicy sauce again.
Thank you for watching. See you in the next video. Don't forget to subscribe, like and share. See you. Bye bye.